ท้ายและท้ายสุด 10 ซองสุดท้ายครับ จะได้อะไร <coughs> มาเลย หมดวันนี้ 9 เดือน 9 นะครับ สั่งไปอีก 2 กล่อง เป็นน่าจะเป็นสตาร์เบิร์ดอีกรอบ แล้วก็อีกอันหนึ่งน่าจะเป็น Scarlet EX เรายังไม่ได้ซื้อเป็นกล่องนะ ของเซเว่นได้การ์ด promo โอ้โห ไม่มีอะไรเลย ซิมโบล่าไอตัวอักษร วิกทินี่ มินิริว ฮาคุริว อ้าว พลังงานฟื้นคืน กาจี้ มีไหม มีมิบวับไหม เหมือนจะมีนะ กรอบดำนี่ ยูนิรัน โพนิตะ ออนแบท อิชิเฮนจิน การ์ดดำๆนี่อะไร RR สีน้ำเงิน อะไรเอ่ย ฟึบ ออมสตาร์วี โอ้เวรกรรม ได้ไอหอย หอยทาก ล่างสุด ขั้นพื้นฐานเป็น RR หนวดจับล็อก โอ้โห ชื่อท่าก็หาแล้ว ออมสตาร์วี เอาแควก ไอ้สีลุงลุงปรากฏมันก็หายากอะไม่เห็นจะค่อยได้เลยได้ใบเดียว รีเทร โมรุเปโกะ อิโตมารุ จินได ยูกิเมโนโกะ ร่างหนึ่ง ลูเคีย มีวิบวับน่าจะอาเคน เนียอีทเนียฮีท ธาตุไฟ มอนจาร่า ซูซุมะ ซูซุนะ จัดอาละลายอย่างนี้ อาธาตุพลังจิตหรือเปล่าเนี่ย ซาเรม อ๋อ กางเกง ซาเลมพลังจิต เกงย้วย มีซาเลมแบบ วีอะไรอยู่นะ อีกชุดหนึ่ง แต่ไม่มีใครใช้ <coughs> ไม่มีอะไร เอลิคิเทล ซีกาด อิวังโก โอนิกิริ เหลือก เซราโอรา ธาตุไฟฟ้า เท่จริงนะเนี่ย <coughs> ตอนนี้กำลังเจรจาปล่อยการ์ดอยู่นะฮะ สองเจ้า ยังไม่ยอมโอน จะโดนเทหรือเปล่า โอ้ มี VMAX ก็เนี่ย โคลิง V Star ลีเกร ยังกูส เลนโทรา เหมือนจะเป็น 3R อีกใบ ฟึบ โอ้โห ซ้ำ เลจิดาโก้ 3R เลจิอะไรนะ ไอ้สีนี้มีปรากฏไปดู อ้าว เฮ้ย มีแล้วตัวหนึ่ง ได้ 3R พลัง V Star มังกรไร้คู่ปรับ เลจิอิเลจิอิเลคิ เลจิอิเลคิ อันนี้เลจิดาโก้ เป็นมังกรเหรอ เป็นหัวมังกร เลจิอิเล็กคิ ไฟฟ้า ไม่มีอะไรแล้ว เอเลซาร์ อาซานัน นาโซโนคุสะ เคเดคากูส ตัวนาค ฮาคุริว ไม่มีใครริวเลยเว้ย ไม่ได้ใครริวเลย ถ้ามันมีมันต้องมีร่างสุดคือใครริว แต่ฮาคุริวกับมินิริว อ้าว วิบวับมาอีกใบ เผลอจะเป็น RR มั้ง สีดำๆเนี่ย เอลิคิเทล วิกทินี่ อีวังโค โอ้ เห็นแล้ว อูกามอส เป็น RR เฮ้ย ลูเกีย RR เอ้ย มาเว้ย ลูเกีย RR มาเว้ย ตัวนี้สวยนะ เรามีเป็นได้การ์ด promo ด้วยไง อ๋อ ได้ใน RR ตัวธรรมดาด้วย เขารับซื้อเปล่าวะ เดี๋ยวจะได้เพิ่มอีก เหมาไปเลย ทะลุยอดทะลุพันแหละ รวมหลายการ์ด ไม่มี อาเคน วิลิซิออน เนียบี ยูกิมิโนโกะ เคนทารอส ไม่ได้การ์ดไอ้พวกเทรนเนอร์ ดีๆเลย ได้ monster 3R ต้องซื้อเยอะมากถึงจะได้ ใส่เขาจะเหมาคอตคัตตอนกันหรือเปล่า โอ้ มีวิบวับน่าจะอานะ ยาเรอูตัน ยาเรยูตัน ยาจิรอน มอนจาร่า เนนดอล การ์ดอาลายเงี้ย การ์ดอา เกราคิออน สรุปเราได้อันนี้ดีๆก็คือมี triple R นะครับเตจิดาโก มีออม นี่ออมสตาร์เป็น RR ครับ ลูเกีย V